สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ 21 เมษายน 2567 วันนี้มานอกสถานที่นะคะ ตอนเช้าอากาศดีนะคะ แต่ว่ากลางวันนี้ไม่ไหวนะคะ ร้อนมากนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคำบริกรรมพุทโธกับการทำสมาธิ มีนักปฏิบัติหลายท่านเริ่มต้นฝึกทำสมาธิด้วยคำบริกรรมพุทโธนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าคำบริกรรมพุทโธนี้จะช่วยกำกับความคิดของเราไม่ให้ฟุ้งซ่านนะคะ พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ในมหาสมัยสูตรว่า พุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสสันติอปายภูมิง มานุสังเทหังเทวกายัง ปริปุเรสันติติ ก็แปลว่า บุคคลใดมาถึงซึ่งพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งด้วยการบริกรรมพุทโธ เมื่อละจากอัตภาพนี้แล้วก็จะไปเป็นอัตภาพเทวดาโดยทันทีนะคะ อานิสงส์นี้จะช่วยให้เราปิดอบายภูมินะคะ อันนี้ต้องไปศึกษาในพระไตรปิฎกนะคะ ในหัวใจของมหาสมัยสูตรนะคะ อานิสงส์นี้ปิดอบายภูมิ อานิสงส์ที่สองก็คือทำให้จิตเราสงบได้เร็วขึ้นนะคะ เวลาที่เราทำสมาธิเนี่ย เราลองสังเกตดูนะคะ เราลองสังเกตดูตัวเรานะคะ เวลาที่เราบริกรรมพุทโธเนี่ย ตอนหายใจเข้านึกพุท ตอนหายใจออกนึกโธ หรือว่าหายใจเข้าหายใจออกแล้วก็พูดคำว่าพุทโธลองดูนะคะ เพราะว่าในขณะที่เราพูดคำบริกรรมพุทโธหรือนึกคำบริกรรมพุทโธเนี่ย เราลองสังเกตดูอารมณ์ของเรานะคะ ในขณะนั้นเนี่ยอารมณ์ของเราเนี่ยจะสงบนะ จะไม่มีความคิดใดๆเข้ามาเลยนะคะ ลองสังเกตดูอ่ะ ลองทำตอนนี้ก็ได้นะคะ ลองดูนะคะ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธนะ แล้วเราก็ลองดูความรู้สึกของเรานะ ดูความรู้สึกของเราว่ามันสงบนะคะ ทีนี้ให้เราจับความรู้สึกตรงนี้ไปเรื่อยๆนะ ให้เราจับความรู้สึกตรงนี้ไปเรื่อยๆในขณะที่เราบริกรรมพุทโธนะคะ บางคนอาจจะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ แต่บางคนอาจจะหายใจเข้าหายใจออกแล้วก็นึกพุทโธ หายใจเข้าหายใจออกแล้วก็นึกพุทโธอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่อุบายของแต่ละคนไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ แต่เราอาศัยคำบริกรรมพุทโธเนี่ยเพื่อกำกับความคิดไม่ให้ความคิดฟุ้งซ่าน ทีนี้อานิสงส์ของพุทโธนี้มากมายมหาศาลเหมือนกับที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆท่านเลยนะคะ ทุกๆท่านเลยที่สอนที่บอกที่สอนเรามาว่าให้บริกรรมพุทโธไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่มีสมาธิ ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ทรงฌาน เรายังไม่ได้ขณิกสมาธิ ยังไม่ได้อุปจารสมาธิ แต่ การบริกรรมพุทโธเนี่ยก็ยังมีอานิสงส์ช่วยให้เราปิดอบายภูมิได้ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยมีนักปฏิบัติหลายท่านเลยที่ไม่ทราบนะแล้วก็ยังไม่เข้าใจว่า ต้องบริกรรมพุทโธไปทำไมนะคะพูดคำอื่นได้ไหมนะคะอันนี้ก็มีหลายคนที่มีข้อสงสัยแล้วก็มีบางท่านที่มีคอมเมนต์มาในใต้คลิปที่น้อยพูดให้ฟังนะคะดังนั้นน้อยก็หาคำตอบแล้วก็ได้คำตอบมา อย่างชัดเจนแล้วก็มีแหล่งอ้างอิงนะคะคือพระไตรปิฎกนะคะในพระสูตรของพระพุทธองค์เนี่ยใน 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ย เป็นพระสูตรอยู่ที่ 22,000 นะคะแล้วก็เป็นพระวินัยอยู่ที่ 22,000 และเป็นพระปรมัตถ์เนี่ย 44,000 พระปรมัตถ์หมายถึงการปฏิบัติทางจิตพระพุทธองค์ท่านเน้นให้ปฏิบัติบูชาให้เน้นให้ปฏิบัติทางจิตนะคะเวลาที่เราฝึกหัดตัวเองนะอยู่ในช่วงที่เรากำลังฝึกหัดตัวเองเนี่ยเราต้องทราบนะคะเราต้องเข้าใจแล้วก็เมื่อเรารู้เราเข้าใจเราก็จะเกิดศรัทธาขึ้นในคำสอนของพระพุทธองค์นะคะเป็นศรัทธาเบื้องต้นนะพอเราลงมือปฏิบัตินะพอเราลงมือปฏิบัติแล้วได้เห็นผลนะผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติเนี่ย ก็เพิ่มความศรัทธาเข้าไปนะคะอันนี้เป็น ศรัทธาในเบื้องกลางส่วนผู้ที่เป็นศรัทธายิ่งยวดน่ะก็คือผู้ที่ ปฏิบัติแล้วเห็นผลอยู่สม่ำเสมอเห็นผลอยู่เรื่อยๆนะคะอันนั้นเป็นศรัทธาที่มั่นคงที่ไม่สั่นคลอนนะคะเป็นศรัทธาที่มีปัญญากำกับนะคะไม่ใช่ศรัทธาด้วยการงมงายนะดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราฝึกหัดตัวเองเนี่ยเราก็ต้องมีความรู้ตรงนี้ถูกไหมคะเวลาที่เรา ปฏิบัติไปทำไปแล้วมีคนมาทักท้วงอย่างนี้เนี่ยเราก็สามารถอธิบายอย่างที่น้อยอธิบายให้ฟังเนี่ยได้นะคะเพราะว่าหัวใจมหาสมัยสูตรเนี่ยท่านให้บริกรรมพุทโธนะคะแล้วก็คำบริกรรมพุทโธเนี่ย มีคุณมหาศาลเลยนะคะมหาศาลอย่างแรกเลยคือการปิดอบายภูมิ เพราะว่าถ้าหากว่าเรา ดำเนินจิตเนี่ยนะคะเราเจริญจิตเพื่อเข้าสู่สมาธิขั้นสูงนะสมาธิคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิเนี่ยเป็นขั้นสูงขึ้นมาแล้วถ้าไม่ปิดอบายภูมิเนี่ยมันเหมือนกับเรามีโอ่งรั่วนะมันมีรูรั่วเพราะฉะนั้นเราจะต้องปิดอบายภูมิก่อนเราถึงจะสามารถฝึกหัดตัวเองเจริญจิตภาวนาเนี่ยไปในขั้นสูงได้เป็นขั้นอุปจารสมาธิได้เพราะว่าการที่เราจะดำเนินจิตไปนะคะการที่ สมาธิจะก้าวหน้าขึ้นไปสมาธิขั้นสูงเนี่ยมันก็จะต้องมีการรวมจิตนะคะรวมจิตให้เป็นหนึ่งรวมจิตให้เป็นหนึ่งเนี่ยก็ต้องเกิดจากจิตที่สงบนะมันต้องสงบมากๆแล้วก็ต้องฝึกที่จะสงบหลายครั้งมันไม่ใช่การที่ฝึกแค่ครั้งเดียวแล้วสงบแล้วรวมจิตเป็นหนึ่งแล้วเข้าภวังค์ได้เลยไม่ใช่นะคะมันจะต้องผ่านการทำซ้ำๆหลายครั้งนะคะ เป็นร้อยเป็นพันครั้งหรือบางทีก็มากกว่านั้นหรือบางคนทั้งชาติก็มีอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าก็ไม่ต้องท้อนะคะถึงเราจะ เคยฝึกในอดีตชาติหรือไม่เคยฝึกนะคะพอมาถึงชาตินี้ก็ มาตั้งต้นใหม่มาตั้งต้นนับหนึ่งใหม่นะคะแล้วก็ทุกคนเนี่ยสามารถไปถึงจุดที่เขาเรียกว่าพ้นทุกข์ได้นะคะบางคนอาจจะมองว่า ไปถึงการพ้นทุกข์เนี่ยมันไกลนะมันไกลเกินไป ตรงนั้นเนี่ยเราอย่าไปมองเช่นนั้นเพราะว่าถ้าเราไปมองแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเสียกำลังใจนะคะเราต้องมองว่าการทำสมาธิเริ่มต้นเนี่ยขั้นตอนของมันก็คือว่าเราจะต้องฝึกสมถกรรมฐานให้แน่นนะการฝึกสมถกรรมฐานก็หมายถึงการที่ทำให้จิตใจเรานี่สงบนะคะปล่อยวางกิเลสนะปล่อยวางอารมณ์ต่างๆให้ได้มากที่สุดนะคะเพื่อให้จิตเนี่ยเจริญเพื่อให้สมาธิเจริญขึ้นในส่วนของกิเลสที่มันปะปนที่มันหุ้มห่อ ความจิตเดิมเราอยู่เนี่ยมันก็คือสัญญาอุปทานนะมันเป็นความยึดมั่นถือมั่นที่ยึดมั่นในรูปและนาม รูปก็คือกายเรานะคะนามก็มีอยู่สี่นะคะมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย จิตกิเลสเนี่ยมันจะไปยึดอยู่ตรงนี้มันจะไปบอกว่านี่คือเราจริงๆมันไม่ใช่เรานะคะมันไม่ใช่เราเพราะว่า ใจของเราเท่านั้นที่จะไปสู่โลกหน้าได้นะคะในกายสังขารนี้ก็จะถูกทิ้ง เมื่อเราตายไปนะกายสังขารนี้ไม่ได้ไปด้วยส่วนที่ไปคือใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอย่างไร ใจเนี่ย ที่จะไปโลกหน้าเนี่ยจะพาเราไปในที่สูงนะคะไม่ว่าบุญหรือบาปก็อยู่ที่ใจนะดังนั้นเรามาปฏิบัติทางใจเนี่ยเรา จะสะสมบุญหรือเราจะสะสมบาป มากกว่ากันนะไม่ว่าเราจะทำชั่วหรือเราจะทำดีมันก็สะสมในใจนะแล้วใจดวงนี้เนี่ยถ้า เราสะสมบาปมากกว่าใจมันก็จะหนักเอาง่ายๆพูดให้เข้าใจแบบง่ายๆนะใจมันก็จะหนักมันก็ตกลงไปสู่ที่ต่ำตกลงไปสู่ที่ต่ำก็คืออบายภูมิแต่ถ้าเราสะสมบุญในใจก็คือการทำสมาธิสมาธิเนี่ยแปลว่าความสงบก็คือบุญบุญคือความสงบสมาธินี่เป็นภาษาบาลีนะคะความสงบนี่เป็นภาษาไทยนะคะถ้าเราสะสมบุญสะสมความสงบนะคะในใจมากๆเนี่ย จิตดวงนี้ก็จะสว่าง นะจิตดวงนี้ก็จะสว่างก็จะ สะอาดนะสะอาดก็คือกิเลสก็จะลดลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการบริกรรมพุทโธเนี่ยนะคะเป็นส่วนสำคัญในการทำสมาธิ อยากให้ทุกๆท่านเนี่ยบริกรรมพุทโธนะคะในระหว่างวัน การบริกรรมพุทโธ อาจจะบริกรรมในใจไม่ต้องเอ่ยออกมานะคะหรือถ้าเราวิ่งหรือถ้าเราเดินออกกำลังกายเราก็อาจจะพุทโธโดยการพูดออกมาก็ได้แล้วแต่นะคะอันนี้ไม่มีข้อจำกัดไม่มีผิดไม่มีถูกแล้วแต่อุบายของแต่ละคนนะคะว่าเราจะบริกรรมแบบไหนนะคะแต่ เป็นประโยชน์ทั้งนั้นนะคะเป็นประโยชน์ให้กับเราทั้งนั้นในการที่เราจะทำสมาธิในการเริ่มต้นฝึกสมาธิทีนี้หลังจากที่เราบริกรรมพุทโธไปสักพักหนึ่งในขณะที่ทำสมาธินะคะเมื่อจิตรวมได้จิตสงบได้เนี่ยคำบริกรรมพุทโธก็จะหายไปนะก็จะหายไปเราไม่จำเป็นจะต้องกลับไปบริกรรมพุทโธอีกนะเราก็ดูลมหายใจนะลมหายใจจะละเอียดขึ้นลมหายใจจะละเอียดขึ้นนะคะณตรงจุดนั้นเนี่ยมันจะมีความรู้สึกอิ่มเอิบในความรู้สึกนะคะอันนั้นเขาเรียกว่าปิติบางคนก็จะมีอาการขนลุกบางคนก็จะมีเหมือนแมลงมาไต่บางคนก็จะมีเหมือนมีความโยกเยกร่างกายโอนเอียงอย่างเงี้ยนะคะเราอย่าไปสงสัย เราอย่าไปสงสัยในอาการที่เกิดขึ้นเพราะว่าถ้าหากว่าเราสงสัยในอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นนิวรณ์เราก็จะออกจากสมาธิเราก็จะไม่ได้อยู่ในฌานนะคะมันก็จะกลับไปเริ่มต้นใหม่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเจริญจิตที่ ขยับเลื่อนขั้นขึ้นไปเนี่ยนะคะมันจะมีหลายครั้งนะคะบางคนก็ได้ฌานหนึ่งได้ฌานสองแล้วก็หลุดอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เราก็ต้องเริ่มต้นใหม่นะคะมันจะต้องผ่านการทำหลายๆครั้งนะคะผ่านการฝึกตัวเองหลายๆครั้ง เดี๋ยวจิตมันจะดำเนินเองเราอย่าไปอยากนะเราอย่าไปใจร้อนที่อยากจะสงบเพราะว่าการอยากจะสงบเนี่ยมันเป็นความโลภของจิตมันเป็นความอยาก มันเป็นกิเลสนะคะซึ่งในกิเลสตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เราถอยเราไม่ก้าวหน้านะมันจะไม่ก้าวหน้าในการดำเนินจิตนะคะเมื่อ เราบริกรรมพุทโธไปเข้า คำบริกรรมพุทโธหายนะคะก็จะไปอยู่ในฌานที่สองนะพอจิตดำเนินไปถึงฌานที่สามมันก็จะเหลือสุขกับเอกคตานะคะปิติก็จะหายไปนะคะเพราะว่าจิตเนี่ยก็จะไปเจอความสุขที่มากกว่าปิตินะคะปิติตรงนั้นก็จะหายไปเราก็จะดูจิตเราก็ดู ลมหายใจ เมื่อมันอยู่นิ่งๆเราก็ดูลมหายใจณตรงจุดนั้นเนี่ยเราก็จะเขาเรียกว่าสมาธิมันก็เกิดแหละการทำฌานกับสมาธิมันก็จะควบคู่กันไปนะคะณตรงจุดนั้นเนี่ย จิตเนี่ยเป็นสมาธิในขั้นต้นนะคะเป็นเขาเรียกว่าคณิกะสมาธิ บางคนเนี่ยก็จะเห็นความคิดมันผุดขึ้นนะความคิดมันผุดขึ้นมาความคิดนี้ผุดขึ้นมาความคิดนี้ผุดขึ้นมานะคะในความคิดนั้นเนี่ยบางคนก็จะ เขาเรียกว่าถ้ากำลังสติไม่มากพอเนี่ยก็จะมีความรู้สึก รำคาญนะก็จะเกิดนิวรณ์ขึ้นมาก็จะหลุดจากสมาธินะคะ ความคิดมาอีกแล้วพอมีความคิดผุดขึ้นมาเราก็ส่งจิต ออกไปไปยึดในความคิดนั้นนะพอไปยึดในความคิดนั้นก็เกิดอารมณ์เกิดขึ้นนะโดยไม่รู้ตัวเพราะว่ากำลังสติเราไม่มากพอนะคะณสภาวะแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นบ่อยมากในช่วงแรกๆเลยนะคะสำหรับนักปฏิบัติมันจะเกิดขึ้นบ่อยมากเรากำลังสติเราไม่มากพอเราก็จะหลงอารมณ์หลงอารมณ์หมายความว่าเราส่งจิตออกไปยึดในความคิดนั้นพอไปยึดในความคิดนั้นมันก็เกิดอารมณ์เกิดขึ้นความคิดก็คือสัญญาถ้าเราส่งจิตออกไปยึดในสัญญาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดอารมณ์อารมณ์ก็คือการรับรู้ความรู้สึกณตรงจุดนั้นนะคะความยึดมั่นถือมั่นมันมีอยู่แล้วนะคะทีนี้ถ้ากำลังสติเราไม่มากพอเนี่ยความยึดมั่นถือมั่นมันก็ออกไปมันก็ไปยึดไปเกิดอารมณ์แล้วก็หลุดจากสมาธิ ตรงจุดนี้เนี่ยณตรงจุดนี้สภาวะตรงจุดนี้เนี่ยเป็นกันเยอะมากและเป็นกันบ่อยมากเราจะต้องทำยังไงเราก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ในการฝึกกำลังสติ ถ้าบุคคลใดที่มีกำลังสติมากพอนะคะแล้วเข้าไปถึง ฌานที่3ที่เป็นคณิกะสมาธิเนี่ยนะคะ ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นสัมมาสมาธิเมื่อเกิดสัมมาสมาธิเกิดขึ้นพอมีความคิดเกิดขึ้นเนี่ยแล้วเรายังดำรงอยู่ในกายได้เรากำลังมีกำลังสติอยู่ในกายได้นี่เราจะเห็นความคิดเราแค่ดูเฉยๆเราแค่ดูเฉยๆนะคะแล้วเราก็อยู่ในฐานที่ตั้งอยู่ในวิหารธรรมเราดูความคิดที่มันเกิดขึ้น เดี๋ยวมันเกิดเองมันดับเองมันเกิดเองมันดับเองเดี๋ยวความคิดนี้เกิดมันก็จะดับเดี๋ยวความคิดนี้เกิดมันก็จะดับเราเห็นตอนที่มันเกิดเราเห็นตอนที่มันดับ นั่นคือเราเห็นธรรมแล้วนะคะเราเห็นอนิจจังเราเห็นอนัตตาเราเห็นความเกิดดับที่มันเกิดขึ้นเองแต่ ใจเราเนี่ยยังอยู่ในฐานที่ตั้งอยู่ในวิหารธรรมอันนี้แปลว่ากำลังสติเรามั่นคงนะกำลังสติเรามากขึ้นนะเรา มีพลังจิตที่มากขึ้นนะคะเราก็ดูพอเราเข้ามาถึงแบบนี้บ่อยๆในแต่ละวันแต่ละวันเราเข้ามาแบบนี้บ่อยๆบ่อยๆความคิดตรงนี้เนี่ยมันจะค่อยๆหายไป เพราะเราไม่ไปยึดนะคะเราไม่ไปยึดมันมันก็จะค่อยๆหายไปจนกระทั่งเหมือนคนสิ้นคิดคนสิ้นคิดหมายความว่าเวลาที่เราเข้าสมาธิเนี่ย มันก็เข้าไปเลยนะแล้วมันก็ไม่มีความคิดมายุ่งเกี่ยวอันนั้นคือกำลังสติเรามากขึ้นนะคะก็อยู่ตรงนั้นแหละนะคะก็ครองสติให้มีสมาธิอยู่ตรงนั้นที่มันไม่มีสัญญาอุปทานเกิดขึ้นให้เรามีความชำนาญความเชี่ยวชาญในการรวมจิตให้เป็นหนึ่งก่อนบางคนเนี่ยรวมได้แค่นั้นแต่ยังไม่เข้าภวังค์ นะแต่ยังไม่ได้เข้าภวังค์เราก็รวมอยู่แค่นั้นนะถูกแล้วนะคะเราไม่ต้องคิดว่า รวมจิตเป็นหนึ่งแล้วยังไงต่อมันไม่ยังไงต่อค่ะเราต้องทำให้มันเกิดความชำนาญในการรวมจิตนะคะ ให้บ่อยครั้งนะไม่คือรวมครั้งนี้แล้วก็เป็นครั้งที่เป็นร้อยเป็นพันนะคะรวมให้มันรวมอยู่อย่างนั้นพอถึงจิตที่มีกำลังที่มากพอเนี่ยจิตมันจะเข้าภวังค์เองจิตเขาจะไปของเขาเองนะคะมันจะต้องเป็นธรรมชาติมันจะต้องไม่ใช่เกิดจาก ความอยากของเรานะเมื่อจิตมันเข้าภวังค์ไปกำลังสติก็จะมากขึ้นกำลังจิตมากขึ้นก็จะเข้าไปในภวังค์ทีนี้การเข้าภวังค์นี่ก็ต้องเข้าไปหลายๆครั้งเป็นหลายร้อยเป็นพันครั้งต้องเข้าหลายๆครั้งต้องมีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญเกิดขึ้นจนกระทั่งกำหนดจิตแล้วเข้าภวังค์ได้เลยนะแล้วการกำหนดจิตแล้วเข้าภวังค์ได้เลยก็ต้องกำหนดได้หลายๆครั้งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะคะ คือบางคนเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นแล้วก็เข้าใจว่าตัวเองชำนาญตัวเองเชี่ยวชาญแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าวิปัสสนูปกิเลสเกิดขึ้นนะมันจะมีความหลงมันจะเป็นกิเลสที่มากขึ้นนะ พอจิตเราดำเนินสูงขึ้นกิเลสมันก็สูงตามมันจะทำให้เรามีความเข้าใจผิดมีความยึดมั่นในส่วนที่เป็นตรงนี้มากขึ้นตรงนี้จะเขาเรียกว่าตกม้าตายของคนที่เป็นนักปฏิบัติหลายๆคนนะดังนั้นเนี่ยถ้าจิตที่ละเอียดเนี่ยเราจะเห็นความยึดมั่นถือมั่นเราจะเห็นสิ่งที่มันกำลังหลอกเราอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะดำเนินจิตไปถึงขั้นที่จิตเข้าภวังค์ได้เนี่ยมันจะต้องผ่านการรวมจิตเนี่ยเป็นหลายๆครั้งเป็นร้อยเป็นพันครั้งจนเกิดความชำนาญความเชี่ยวชาญ คือพอเรานั่งสมาธิปุ๊บนี่ไม่ได้มีคำบริกรรมพุทโธแล้วนะคะจิตรวมเลยอย่างเงี้ยนะคะ ให้เป็นในลักษณะแบบนั้นเนี่ย หลายๆครั้งนะคะน้อยบอกไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะคะมันจะเกิดขึ้นเองนะคะจิตนี่มันจะรู้สึกเองแล้วก็เราก็ต้องอย่าลืมสังเกตนะวิปัสสนูปกิเลสที่มันจะเกิดขึ้นตรงนี้นี่สำคัญมากนะคะทำให้มันเป็นมิจฉาสมาธินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราคงไม่ไปลึกขนาดนั้นนะคะเรามาเอาตรงขั้นตอนที่ นักปฏิบัติเริ่มบริกรรมพุทโธแล้วก็ให้จิตเข้าฌานนะคะให้เข้าฌาน2ฌาน3จนเป็นคณิกะสมาธิทำตรงนี้ให้ ให้เรื่อยๆให้บ่อยขึ้นให้เยอะขึ้นให้มากขึ้นแล้วก็ให้มันเกิดความเชี่ยวชาญนะคะแล้วก็ต้องสังเกตดูระดับความเขาเรียกว่าดูความอยากของเราดูความลิงโลดนะ คือทำจนไม่ต้องลิงโลดในใจไม่ต้องวิฉันทำได้เนี่ยคือให้มันข้ามตรงความรู้สึกตรงนี้ให้ได้ให้มันข้ามความรู้สึกพอใจนะความรู้สึกดีใจให้มันข้ามให้มันเป็นความรู้สึกเฉยๆนะอ๋อเห็นให้มันเห็นแม้กระทั่งในระหว่างวันนะในระหว่างวันนี่ก็เข้าขณิกสมาธิได้ก็เห็นนะสัญญาที่มันเกิดขึ้นในจิตก็เห็นจนเป็นธรรมดาก่อน นะคะให้มันเห็นได้ขนาดนั้นให้มันข้ามความรู้สึกดีใจลิงโลดว่าเข้าสมาธิได้ให้มันข้ามตรงจุดนั้นเห็นจนเป็นธรรมดาซะก่อนนะคะอันเนี้ยมันจะเขาเรียกว่าเราจะข้ามวิปัสสนูปกิเลสได้นะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังที่รับฟังแล้วก็ติดตามนภัคควานะคะสำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยในการปฏิบัติแล้วก็อยากจะถามเป็นการส่วนตัวนะคะก็ ไป สอบถามใน inbox ในเพจนภัคควานะคะเขียนเป็นภาษาไทยหรือว่าอยู่ใน Facebook นะคะเป็นนภัคควาเป็นภาษาอังกฤษนะคะก็ลองไป inbox ถามตรงจุดนั้นได้นะคะเพราะว่า เชื่อว่าหลายท่านกำลังเริ่มปฏิบัติอยู่แล้วก็กำลังมองหาผู้ที่จะให้คำปรึกษานะคะตัวน้อยเองก็ปฏิบัติมา ในอดีตชาติก็ผ่านมานะคะในณตรงจุดนี้ก็มาสานต่อมันก็มีการเชื่อมต่อโดยที่เราก็ได้ค้นพบในตัวเองนะคะแล้วก็ ความรู้ต่างๆมันก็มาเชื่อมต่อได้นะคะแล้วก็ปฏิบัติมาได้ในระยะหนึ่ง ก็จะพอเป็นที่พึ่งให้กับผู้ที่เป็นนักปฏิบัติใหม่ได้นะคะก็จะตอบคำถามในส่วนที่น้อยเอง ที่พอจะตอบได้นะคะอย่าเรียกน้อยว่าอาจารย์เลยนะคะเรียกว่าคุณน้อยก็ได้นะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายดีกว่านะคะก็ขอฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ในวันนี้นะคะกรรมดีวันนี้ขอจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกเหล่าบรรดามีสวัสดีค่ะ